จะบอกบอกหวย
มวย
คันสู้ชนะนั่นถือว่า
ให้เร็ว
สู่ชนะพร้อม
ฝันดีอืมถ้าสู้ชนะถ้าเฮาบ่ชนะ
โอ้
ชนะแล้วเพิ่น ยอมรับเลย
เออ
ชาวบ้าน
บอกหวยหน่อยเร็ว
ชาวบ้านที่สอนสอนวิชาทางเหนือให้พร้อมว่าซั่น
เร็ว อุ้ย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 
เออ โอ้
องค์เห็นเป็นพญานาค
อุ้ยอุ้ย
เทิง
สององค์อ่ะลอยมานำกันเลย
เทิงปู่สุวรรณเทิงอ่ะ
เออทั้งปูสีปูสี
ทั้งปู่ศรี
เทิงปู่
น้ำหนา
ปู่สุวรรณ
ศรีเทิงปู่สุวรรณ
เออเพราะว่า
เออลอยนำก้นกันมา
ปูสุวรรณแต่ว่าปูสุวรรณเหลืองงามอีหลี
เป็น องค์เพิ่นเป็นพญานาคเลย
เป็นพญานาคเลย
เป็นพญานาคเป็นเศียรเป็นหยังออก
เออแม่
อุ้ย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 
คือฝันดีแท้วะ
กำข้าวสารเร็ว
น้องเคยบ่เคยฝันดีปานนั้นจักเที่ย
เนาะ กำข้าวสารบ่
นี่ผมบ่เคยฝันตื่นมาแล้วเรา
เฮ้ย
เราให้ยายฟังเรื่องเป็นเรื่องไม่เล่าเลยกัน
ชีวิตกับฝัน
อาคิน
กันในฝันว่าไป
อาคิน กำข้าวสารหน่อยเร็ว
เออ
อืม
ดวงอาทิตย์ ผู้
พัดบ่ได้แล้วอ่ะ
ผู้มีพลังสูง
จะได้ไปอีดีแล้ววะ
อาคิน กำข้าวสารเอ
เออ เออ
อกำเร็ว
เอาละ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 
นั่นนะ
บักหลาสมากำหลายเถอะลูก
เออเนาะ
ไม
เอาแม่นๆเล่ยนะ
เอานับนับนับ
เอาแม่นๆเลย เออเนาะ
อืมเอาอุ้มซอยเนี่ยอุ้ม
สี่
มา
ห้า
ว่านี่กิน
หก
อีหยังอยู่
เออ
เจ็ด
อุ้มตะหลานอยู่นี่
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ที่แรกมันกำเต็มมือมันเลย
สองสี่หกแปดสิบ
ไปไอ้ไอ้ปู
สอง
สิบเอ็ด
อุ้มปูอุ้มแล้วปูอุ้มมาใกล้ๆเลยใกล้ๆ
เที่ยที่สาม
ใกล้ๆเออ
เจ็ด
อึ๊บเอ้ยใกล้ลมใกล้พัดลมมา
แปด เก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
หืม
สองสามยี่สิบสี่
ใกล้พัดลม ตุ้ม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 
ยี่สิบห้า
ตุ้ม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 
สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ
เอ๊ะจ้ะ
ว้า ห้าห้า
เอ๊ะจ้ะ อาแพไม่ต้องมายุ่งไป
หกสิบ ห้า
กิน
เออว่าเรามาเพื่อ
เจ็ดสิบ เจ็ดห้า
ไอ้กาแฟดิตื่นกาแฟดิตื่นกาแฟดิกาแฟเห็น
แปดสิบ
เอาอย่าสิมาเบียดคน
น้องไหม
แปดห้า
กาแฟมึงเข่าเฟรมน้ำเขานะมึงนี่ เห็นปะมาเห็นปะ
เก้าสิบ
ไว้ไว้ ไว้ไว้ไว้
เก้าห้า
ไว้ไว้เห็นบ่มา เห็นนะ
หนึ่งร้อย
ว่า
หนึ่งสองสามสี่
ไอเดียว่า มันมีน้ำบ่เขาเดี๋ยว
ห้า
น้ำใจครับผม
สิบ
ตรวจพูดพูดแล้ววะ
สิบห้า
ตรวจพูดพูดเลย
ยี่สิบยี่สิบสี่
หนึ่งสองสี่
อะไรกันร้อยยี่
ออดออดหนึ่งสองสี่ครับ
ได้จักอัน
หนึ่งสองสี่
เอ
อาคินหน่อยหนึ่งสอ้งสี่
ยกินจะกินนั่นหนึ่งตอนตีเหรอ
บ่มีน้ำบ่
น้ำยัง
บ่น้ำไอ้ที่แม่
โอ้กาแฟไปยังดอกเว้ย
เออเออ
โอ้เหยียบ
เออเออตี
โอ้โยนเหยียบ
อาคิ
ไอ้กิน
น